เท่านั้นนะครับ ไปดูในเนื้อเรื่องกันเลยครับผม นั่นก็คือคำสั่งที่ 5 นะครับ ก็บอกว่า listen and sing นะครับ listen แปลว่าจงฟัง and และ sing แปลว่าร้องเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเนื้อเพลง How many จุดๆๆนะครับ คุณครูบอกว่าตามด้วยอะไรครับเมื่อกี้ ตามด้วยคำนามพหูพจน์นะครับ เช่นตรงนี้จะใส่ว่า ruler นะครับ ก็ how many rulers เติม s นะครับ are there แปลว่ามีไม้บรรทัดอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับ How many pens are there มีปากกาอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือ there are มีนะครับ ตั้งแต่ 2 ขึ้นไปนะครับนะ there are แต่ถ้า there is นะครับตามด้วยชิ้นเดียวนะครับ How many books are there นะครับ มีหนังสืออยู่จำนวนเท่าไหร่ There are นะครับ 16 17 18 19 20 แล้วก็ books นะครับเติม s เรามาฟังคลิปเสียงกันดูนะครับผม
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 5. Listen and sing.
How many are there?
How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there?
There are 11, 12, 13, 14, 15 pens.
How many books are there? How many books are there? How many books are there? How many books are there?
There are 16, 17, 18, 19, 20 books.
โอเคครับผมจบ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.